สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันจันทร์ที่ 9 มีนาคม 2558 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะคราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับเปิดรายการมาวันนี้ผมจะพาไปดูการจัดงานสืบสานตำนานไทยลื้อครั้งที่ 15 ซึ่งทางจังหวัดพะเยานะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาคมไทยลื้อพะเยาจัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นครับ การจัดงานสืบสานตำนานไทยลื้อครั้งที่ 15 ไทยลื้อสืบสานอยู่ม้วนกินหวานล้านนาเมืองไทยนะครับที่จังหวัดพะเยาจัดขึ้นครั้งนี้มีชาวไทยลื้อจาก 6 จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนเชียงใหม่ร่วมงานอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับโดยการจัดขบวนแห่อย่างสวยงามที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยลื้อทั้งการแต่งกายการละเล่นรวมไปถึงประเพณีการตานตุงหรือธงไทยลื้อนะครับขบวนแห่ตุงและการนำเครื่องไทยทานเข้าวัดโดยขบวนได้เคลื่อนไปตามถนนในเขตเทศบาลตำบลเชียงคำอำเภอเชียงคำนะครับขณะที่กิจกรรมภายในงานที่บริเวณข่วงเฮือนไทยลื้อวัดพระธาตุศพแวนตำบลยวนนะครับก็มีการแสดงประเพณีวัฒนธรรมและการละเล่นของชาวไทยลื้อเช่นการรำวงศิลปะการตีกลองปูจาแบบไทยลื้อนะครับรวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนอกจากนี้ยังมีการแสดงแสงสีเสียงที่บอกเล่าถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยลื้อจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยรวมถึงการแสดงวัฒนธรรมของชาวจีน 12 ปันนาที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชาวไทยลื้อนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจไปชมก็สามารถไปได้ที่จังหวัดพะเยานะครับ คุณผู้ชมครับระยะนี้ในหลายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงอยู่ในช่วงเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งเกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่และบางจุดเกิดพายุลูกเห็บด้วยอย่างเช่นที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายกว่า 70 หลังคาเรือนครับ สภาพความเสียหายของบ้านเรือนราษฎรที่เห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลละหารและตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสนะครับหลังถูกพายุลูกเห็บพัดถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมาลมแรงได้พัดเอาสังกะสีเครื่องเรือหลุดออกจากบ้านเกลื่อนเลยนะครับทั่วบริเวณบ้านและทำให้ไฟฟ้าดับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานอกจากนั้นลมพายุที่พัดแรงยังสร้างความเสียหายให้กับร้านค้าอาคารโรงเรียนหนองบัวรองรวมถึงวัดสถานที่ราชการป้ายโฆษณาและสถานประกอบการร้านจำหน่ายล้อรถยนต์ถูกลมพัดหลังคาหายไปทั้งแถบกระจกแตกกระจัดกระจายล้อแม็กได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำบลอบต.หนองบัวใหญ่และกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ออกสำรวจพบว่ามีอาคารบ้านเรือนเสียหายทั้งสิ้น 70 หลังคาเรือนซึ่งจะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ก็เฝ้าระมัดระวังตนเองจากภัยพายุฤดูร้อนด้วยนะครับ มาต่อกันที่ปัญหาไฟไหม้บึงสีไฟครับต้องบอกว่าตอนนี้หน่วยงานราชการในท้องถิ่นต้องปวดหัวอย่างหนักเลยนะครับเพราะมีชาวบ้านแอบบุกรุกเข้าไปจุดเผาวัชพืชภายในบึงสีไฟอีกรอบตอนนี้ยังดับไฟไม่ได้เลยครับ ควันไฟสีขาวพวยพุ่งสู่ท้องฟ้ามาจากการเผาไหม้ของวัชพืชหลายสิบจุดหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านได้บุกรุกเข้าไปจุดไฟเผาภายในบึงสีไฟอีกครั้งและจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับมีลมพัดกระโชกแรงทำให้ไฟที่ลุกไหม้อยู่เกิดลุกลามแผ่ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้หมอกควันไฟพุ่งกระจายไปทั่วบริเวณรอบๆพื้นที่บึงสีไฟรัศมีกว่า1 กิโลเมตรนะครับทำให้ชาวบ้านโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรที่อยู่ติดกับบึงสีไฟได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักก่อนหน้านี้ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้บูรณาการร่วมกันเข้าไปดับไฟที่ลุกไหม้วัชพืชภายในบึงสีไฟที่ชาวบ้านบุกรุกเข้าไปจุดไฟแล้วนะครับเพื่อจับจองพื้นที่ดินไว้สำหรับทำนาบัวในช่วงฤดูฝนและจุดไฟไล่ล่าสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหลังจากบึงสีไฟระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วและทำให้เกิดน้ำแห้งขอดเป็นบริเวณกว้างนะครับโดยที่ผ่านมาเปลวไฟได้ลุกไหม้วัชพืชที่ทับถมเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งจำนวนมากโดยมีความเสียหายไปจำนวนกว่า 1,500 ไร่แล้วจึงขอความร่วมมือกับประชาชนอีกครั้งนะครับได้โปรดเห็นใจแต่ประโยชน์ส่วนรวมกันเถอะครับ ก็ขอความร่วมมือไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะครับก็โปรดอย่าเข้าไปจุดไฟในบึงสีไฟอีกนะครับ คุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้ไปติดตามผลงานของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นคว้ารางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาในการประกวดเรียงความหัวข้อค่านิยม 12 ประการที่กรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นนะครับหวังจุดประกายความคิดนำไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรมติดตามได้จากรายงานครับ
เรามีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ ควรจะยินดีอย่างยิ่งและช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
นี่คือเนื้อหาตอนหนึ่งของเรียงความในหัวข้อที่
ดังที่ได้อัญเชิญมานี้
5 เรื่องรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามของนายปณทัศน์มาศนอกหรือน้องน้ำนักศึกษาชั้นปีที่
มีความหมายลึกซึ้งกินใจและเตือนใจ
6 คณะศึกษาศาสตร์สาขาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นส่งเข้าประกวดในการประกวดเรียงความหัวข้อค่านิยม 12 ประการที่กรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นโดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาส่งผลงานเข้าประกวดและเขาก็คว้ารางวัลชนะเลิศได้รับรางวัลเงินสด 50,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศมาครอง
จุดเริ่มต้นนะครับในการส่งเรียงความเข้าประกวดในครั้งนี้นะครับก็เพราะว่าได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับจากกรมประชาสัมพันธ์ช่องโทรทัศน์ช่อง 11 นะครับก็เห็นนโยบายเกี่ยวกับค่านิยมประกวดค่านิยม 12 ประการ ก็เลยได้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นแรงบันดาลใจคิดว่าเราในฐานะเยาวชนไทยคนหนึ่งนะครับน่าจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย และนำมาปฏิบัติจนเป็นเกิดเป็นค่านิยม 12 ประการขึ้นนะครับก็ได้ถ่ายทอดผ่านเรื่องการเขียนเรียงความนะครับเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยไปในตัวด้วยครับผม
นายปณทัศน์มาศนอกพูดถึงเรียงความที่ชนะเลิศการประกวดครั้งนี้ว่ามีเนื้อหาเริ่มต้นจากความโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยที่มีวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามและหลากหลายมีการให้ความสำคัญและมีประเด็นในการโน้มน้าวใจให้ร่วมกันอนุรักษ์
ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรมและประเพณีไทยนะครับในส่วนนี้ก็เพราะว่านะครับ ประเทศไทยโชคดีมากเลยนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยแล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาตินะครับผมในฐานะเยาวชนไทยจึงได้ทำหน้าที่ในการนะครับสั่งสมวัฒนธรรมแล้วก็สืบทอดนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่จึงเป็นแนวคิดในการนะครับเขียนเรียงความในเรื่องนี้นะครับ
จากรางวัลต่างๆที่ได้รับมาจากหลากหลายเวทีตั้งแต่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาไปจนถึงระดับอุดมศึกษาปณทัศน์บอกว่าเกิดจากการอบรมสั่งสอนในเรื่องของการหลักการเขียนเรียงความของครูท่านหนึ่งขณะที่เรียนในชั้นประถมศึกษานอกจากนี้ยังหมั่นศึกษาหาความรู้รู้เท่าทันเหตุการณ์และการเปิดโอกาสให้ตนเองซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาได้รับรางวัลมากมาย
คิดว่าที่ทำให้ได้นะครับก็คือประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณท่าน คุณครูเบเรียนแพงสร้อยนะครับซึ่งเป็นคุณครูนะครับที่ภาษาไทยที่ได้ฝึกฝนทักษะการเรียงความจนได้ใช้ต่อยอดมาจนถึงระดับอุดมศึกษาครับซึ่งผมก็ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองมาเรื่อยมาแล้วก็ได้มอบโอกาสให้กับตัวเองนะครับในการที่จะไปแข่งขันในเวทีระดับประเทศโดยที่มีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจในตัวเองนะครับกล้าที่จะ หาโอกาสให้กับตัวเองนะครับไม่อายที่จะเข้าประกวดแข่งขันในเวทีระดับประเทศครับผม
นอกจากความภาคภูมิใจในรางวัลที่ได้แล้ว ปณทัศน์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรียงความของเขาจะเป็นช่องทางที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรมของประชาชนคนไทยด้วย สุธนะ นิลหุตถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
จังหวัดกำแพงเพชรขอเชิญเที่ยวงานประเพณีนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 4-13 มีนาคม 2558 ณ วัดพระบรมธาตุนครชุมและบริเวณสนามหน้าเมืองหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร
4-13 มีนาคม 2558 งานประเพณีนพพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
อย่าลืมและอย่าพลาดแล้วพบกันให้ได้นะคะ
กำลังตรวจสอบการทิ้งขยะพลาสติก การเผาขยะอิเล็กทรอนิกส์ การทิ้งของเสียมีพิษ การปนเปื้อนของสารพิษ อย่าปล่อยให้เกิดสภาพเช่นนี้ ทิ้งขยะในที่ของมัน คิดก่อนทิ้ง
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้าบนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับเสียงชาวบ้านวันนี้ไปดูปัญหากองขยะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักวอนผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบโดยด่วนเลยครับ กองขยะสูงเป็นภูเขาขนาดใหญ่ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณเนื่องจากในพื้นที่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเจอปัญหาใหญ่คือขยะล้นเมืองไร้การดูแลบนเนื้อที่หลายร้อยไร่เลยทีเดียวกลายเป็นที่ทิ้งขยะของบรรดารถขนขยะจากอบต.อบจ.และเทศบาลต่างๆกว่าวันละ50 ตันเลยทีเดียวนะครับบางคันเทลงตามข้างทางบางคันเทลงตามป่าสวนสาธารณะส่งกลิ่นเหม็นกับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนายอุดมขำมกิจรองนายกเทศบาลรองนายกเทศบาลตำบลไก่คำว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบลงพื้นที่ มาตรวจสอบดูแลและข้อเท็จจริงด้วยนะครับและนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้หากปล่อยไปเช่นนี้ไม่นานอาจจะเกิดโรคระบาดได้ครับ
กันน้ำในบ่อบาดาลก็เริ่มเสียครับที่หมู่7หมู่11ครับ แล้วก็แมลงวันครับกินแมลงวันเยอะ
อืม
แล้วก็
อืม
เอกชนเข้ามาเพื่อว่าจะมาทำให้ดีขึ้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ดีแล้วมันเลวลงครับ เพราะว่า
อืม
ผมไม่ทันไม่มีการรีบกบอะไรเลย
ไม่มีการไถกลบเลย
ครับ
นอกจากนี้นะครับยังพบว่าบ่อขยะดังกล่าวกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสุนัขกว่า 200 ตัว ชาวบ้านเกรงว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้ชุมชน จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือโดยด่วนเลยครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านเลยนะครับเพราะชาวบ้านเขาเกรงว่าจะเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่ได้ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางชิงถ้วยพระราชทานซึ่งจัดขึ้นในงานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2558 นะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปนี่เองครับ โดยผลการแข่งขันประเภทกประชาชนทั่วไปได้แก่วงโปงลางโรงเรียนอนุกูลนารีนะครับครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมรางวัลเงินสด 60,000 บาทส่วนรองชนะเลิศอันดับ 1 2 และรางวัลชมเชยได้รับเงินสด 50,000 40,000 และ 10,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับส่วนประเภทขอระดับมัธยมศึกษาชนะเลิศได้แก่วงโปงลางโรงเรียนคลองขามวิทยาคารอำเภอยางตลาดครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมเงินรางวัล 50,000 บาทส่วนรองชนะเลิศอันดับ 1 2 ได้รับเงินสด 40,000 บาทและ 30,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรสุดท้ายนะครับเป็นประเภทคอระดับประถมศึกษาชนะเลิศได้แก่โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ครองถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมเงินสด 40,000 บาทส่วนรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 ได้เงินสด 30,000 และ 20,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดร้อยเอ็ดกว่า 300 คนศึกษาดูงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่บริเวณป่าชุมชนบนเนื้อที่กว่า 89 ไร่ที่บ้านหัวบึงตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นป่าชุมชนที่ชาวตำบลทรายมูลร่วมกันอนุรักษ์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งอาหารตามธรรมชาติให้คงไว้สืบไป สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดค่ายก้าวใหม่สารใยรักครอบครัวสำหรับผู้เข้าฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 16 ค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้เข้าร่วมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดจำนวน 66 คน ใช้วิทยากรจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติ จังหวัดเชียงรายผนึกกำลังร่วมกับมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์จัดกิจกรรมรณรงค์การดื่มอย่างมีความรับผิดชอบภายใต้โครงการช่วยกันหมู่เฮาเมาบอกขับรณรงค์และป้องกันอุบัติเหตุอย่างยั่งยืนในช่วงเทศกาลสงกรานต์และทุกช่วงเทศกาลโดยเตรียมความพร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดไว้ 36 จุดหลักและจุดรองตามอำเภอตำบลชุมชนหมู่บ้านอีกจำนวนหนึ่งให้ครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย สถานีพัฒนาที่ดินสมุทรปราการรณรงค์ให้เกษตรกรไถกลบตอซังพืชแทนการเผาแก้ปัญหาการเสื่อมโทรมของหน้าดินและลดปัญหาโลกร้อนณแปลงนาข้าวของนายวิชัยกกหอมเกษตรกรหมู่ที่ 6 ตำบลหนองนิคมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเพื่อรณรงค์ให้เกษตรกรได้เห็นความสำคัญของการปรับปรุงดินโดยการไถกลบของตอซังข้าวตลอดจนผลกระทบจากการเผาตอซังข้าวที่ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรด้วย
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับผมจะพาไปชมศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างลิเกฮูลูการร้องและมีดนตรีให้จังหวะที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณใช้ภาษาคารมด้นกลอนสดด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันได้เลือนหายไปจากวิถีชีวิตชุมชนของชาวมุสลิมทำให้ปราชญ์ลิเกฮูลูต้องการที่จะพลิกฟื้นอีกครั้งนะครับติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
นายหวังสมแอแห่หลิม ปราชญ์ลิเกฮูลูแห่งบ้านท่าม่วง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ผู้ซึ่งหลงไหลในเสน่ห์ลิเกฮูลูมาตั้งแต่อายุ 18 ปี นายหวังสมแอเล่าว่าได้ศึกษาลิเกฮูลูมาจากรุ่นสู่รุ่น จนก่อตั้งเป็นคณะลิเกฮูลูของตนเอง โดยมีสมาชิกเป็นญาติพี่น้องและชาวบ้านในชุมชน สมัยก่อนได้รับความสนใจมาก เพราะเป็นศิลปะพื้นบ้านของชาวมุสลิม ที่เล่นเพื่อสะท้อนวิถีชีวิตชาวบ้าน แต่กาลเวลาทำให้ลิเกฮูลูเสื่อมหายไปจากชุมชนมุสลิม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะผู้เล่นต่างมีครอบครัวและแยกย้ายถิ่นฐาน เปลี่ยนช่องทางทำมาหากิน จึงทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ก็ศิลปะลิเกฮูลูของ ผืนบ้านเรานี่ ได้หายจากไปจากหมู่บ้านกระอานครับก็ประมาณ20 กว่าปี นะครับ20 กว่าปี แล้วก็ทีนี้ผมก็คิดว่าสิ่งนี้มันจะหายจากหมู่บ้านเราแล้ว เมื่อปี50ครับผมก็ริเริ่มใหม่ นะครับแล้วก็ถึงปัจจุบันนี้
และเมื่อปีที่ผ่านมาได้มีความคิดที่จะฟื้นฟูการแสดงลิเกฮูลูให้กลับคืนมาอีกครั้ง โดยการหว่านเมล็ดไปที่เยาวชน เพื่อบ่มเพาะพวกเขาให้เป็นต้นกล้าของลิเกฮูลู ในการสืบทอดศิลปะของบรรพบุรุษให้อยู่คู่กับชาวมุสลิม นอกจากนี้ปราชญ์ลิเกฮูลูแห่งบ้านท่าม่วงยังได้หวังอีกว่า เมื่อชาวบ้านได้ฟังและเห็น เขาจะนำกลับไปคิดทบทวน นั่นคือช่องทางของจุดเริ่มต้นสันติภาพ เพราะครั้งหนึ่ง ลิเกฮูลูเคยพลิกฟื้นวิถีชีวิตในชุมชนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้กลับคืนมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และครั้งนี้เชื่อว่า อย่างน้อยลิเกฮูลูจะเป็นสื่อสามารถช่วยทำให้เกิดความสงบสุข หวนกลับคืนมาสู่ชุมชนมุสลิมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และอยากฝากถึงปราชญ์ลิเกฮูลูท่านอื่น ๆ ที่มีความรู้ความสามารถในเชิงศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างลิเกฮูลู ควรนำมาถ่ายทอดให้ลูกหลาน
พร้อมตลอดเวลาครับ ตอนนี้ก็ยังฝึกเด็กอยู่ครับ ฝึกเด็กชั้นประถม นะครับ จากเด็กเล็ก ๆ ชั้นประถมนี่ฝึกอยู่ครับ อย่าจะไม่ให้ หายขาดไปครับ ผมก็อยากจะฝากให้บรรดาผู้รู้ในด้านนี้ นะครับ ในเมื่อท่านรู้แล้วว่าศิลปะชนิดนี้จะหายจากเราไปแล้ว เราก็พยายามครับ พยายามทำยังไงก็ได้ครับ หาเด็กมาฝึกซ้อมและก็ให้เขาเป็น เพราะ เป็นการที่เราได้เสริมสร้าง เวลาให้เขารู้จักเวลา และก็ให้รู้จักว่าสังคมเราอยู่อย่างนี้
นายหวังสมาแอร์ปราชญ์ลิเกฮูลูแห่งบ้านท่าม่วง ได้สะท้อนให้เห็นว่า พวกเขาพยายามที่จะใช้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตพื้นบ้าน เป็นสื่อกลางทำความเข้าใจ ให้เกิดความรักซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืน แม้อาจจะต้องใช้เวลานานก็ตาม ธวัชชัยวรรณโรจน์ถ่ายภาพ มัสุภานาคสิงห์ทีมข่าว NBT สงขลารายงาน
สำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ www.facebook.com ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยขบวนแห่พระงานสมโภชวัดกวนอิมเชื่อมสัมพันธ์ไทยมาเลประจำปี 2558 โดยมีขบวนแห่องค์พระของศาลเจ้าต่างๆในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและขบวนเจ้าจากประเทศมาเลเซียรวมถึงขบวนม้าทรงสิงโตมังกรแห่ไปรอบเมืองเพื่อให้พรแก่ประชาชนทำให้บรรยากาศในเขตเทศบาลเมืองเบตงคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียต่างรอชมเป็นจำนวนมากครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีจิ๋มจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหมอกล้องสรวิทย์กับรอยไทยไอเดียเช่นเคยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารทะเลร้านหนึ่งครับ แล้วก็สั่งข้าวผัดแกงเขียวหวานปูมารับประทาน โอ้โห อร่อยมากๆเลยฮะ วันนี้เราจะมาลองทำกันไปดูขั้นตอนกันครับ ขั้นแรกนะครับคุณผู้ชมก็จุดเตาก่อนครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ หลังจากที่ไฟเราร้อนได้ที่นะครับ ก็ใส่กระชายก่อนครับ เพราะว่าเราต้องการกลิ่นหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่มะเขือม่วงครับคุณผู้ชม ตามด้วยเนื้อปูครับ ตามด้วยรอยไทยแกงเขียวหวานครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ใส่ข้าวได้เลยครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็ระวังว่าอย่าคนแรง ปิดไฟและจัดจานครับ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยครับ ตามด้วยข้าวผัดเลยครับ อัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ ชันชันทัน ยังไม่เสร็จครับ ตกแต่งด้วยใบโหระพาครับ เรียบร้อยครับ ข้าวผัดแกงเขียวหวานปูครับ รูปร่างหน้าตากลิ่นหอมนะครับ ที่สำคัญก็คือรสชาติ ผมรับรองเลยว่าไม่แพ้ร้านอาหารดัง ๆ แน่นอน ส่วนเมนูข้างหน้าครับจะเป็นอะไรพิเศษยังไงต้องติดตามกันนะครับ ในรอยไทยไอเดีย วันนี้ขออนุญาตไปชิมฝีมือตัวเองก่อน สวัสดีครับ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่